ของหมอแบง
นี่สมาคมว่าวนะครับ
อันนี้ของหมอแบง
เอาลองเสียงลองเสียง test เสียง
อันนี้ทีมงานของสนีรถเกี่ยว อันนี้พี่จอนนะครับ พี่จอน
test เสียง
จอนผู้ผลิต
ผู้ผลิต
ฝ่ายผลิต
ผู้ผลิต
ผลิตให้
พยาบาลบ้านเจ้าน่ะ
บริการหลัง
ดินดำน้ำซุ่มบ่หรือไม่หยัง
น้ำเห็ด
บ่โตเท่าไหร่พี่จอนต้องโฆษณานำเลย
ปลา
อันนี้
โยของเสียตั้มยังซื้อ300คนได้ของไอ้หลุดเมื่อวานนี่นะ
ตัวไหน
เอาบักสีฟ้าเลย
สีฟ้านะขาย
300
ขาย300บ่
300
โอ้มันบ่ซื้อ
มันพอซื้อได้
ยกไป
ได้
ไปก็ปล่อยได้เลยเนาะ
แม่
มันก็ซื้อ
ขายให้สกลเนี่ย400สนู
ขายให้มุกดาหารไว้ดังฮอดมุก
ตัวละ500ทั้งเงินว่าวทั้งสนุนั่น
เออ อันนี้ทั้งธนูทั้งหยางครบเซตนั่นแหละ
เชือกปล่อยนี่
เชือกบอยนี่
โลนึงบ่
บ่แล้วอันในหนึ่ง
บ่โอ้ย
เอาดูพี่จอน เออ นี่พี่จอนกำลัง test นะครับ โอ้ เสียงเออ เสียงนี่แหละผมได้การอยู่มากเลย เสียงนี่เสียงนุ่ม
เสียงนี่
เออเออ เออ พี่จอนได้การได้การ
จอนี่แก้ให้ มันเอียงซ้ายนะ
นี่ว่าสิใส่กงของเจ้านะ
มันหมุน มันหมุนโพดเมื่อคืนนี่
เอาข้างนี้มาใส่ข้างนี้มันก็ยาเอียงแล้ว
ลองเบิ่งว่ะ
เออถามสร้างนะ
คือมีอีกเสียงหนึ่งอยู่ว่ะพี่จอนเอามาลองมึงดู
ราชาสนุ
เออ ราชาธนูวาว
มาแรงมาแรง
พี่จอนพี่จอน
แม่โฆษณาหน่อย
มาแรงเป็นสิเป็น
เท่าไรเท่าไรอันจักบาทเนี่ยฮะ
บ่ได้มีราคาครับทำให้ด้วยใจ
โอ้ยโอ้ยเราเอาเปลี่ยนเลย
ซื้อผ้าเต็มให้ได้ผ้าเต็มก็ซื้อ
นี่เหรออยากได้ตัวนี้เฮาน่ะ
แถวข้างหอยแก้วนี่
เออ แสดงว่ามันมีเทคนิคการแต่งอยู่บ่เสียงมันคือเสียงคือเนี่ย
โอ้จุฬาโตเพิ่นน่ะบ่มีหยังเลย
ตัวนี้มันคัก
เออ
ตัวนี้
มันครับมันนั่นใบมันยาว
เดี๋ยวผมคอย
หรือว่ามันเป็นน้ำใบบ่พี่จอนมันใบยาวบ่มันจังนั้นน่ะฮะ
เทคนิคการผลิต
ถ้าใบยาว
เออ
อันเชือกตัวนี้สั่นมันจะดังเสียงเร็ว
โอ้
ถ้าเชือกสั่นมันสิดังเร็วคันเป็นอันนี้
เร็วแต่ว่าถ้าเชือกปล่อยให้เชือกยาว ใบมันสั้นมันจะดังเสียงเนิบๆเสียงคนแก่
อืม
และเสียงวัยรุ่นก็คือ
แสดงว่ารู้จริงนี่รู้จริงเสียงว่าว
เสียงวัยรุ่น
เออ
ว่าวนั่นต้องแบบใส่หางก็ได้บ่ใส่หางก็ได้
โอ้
ติดต่อได้
โอ้แสดงว่าที่เลือกนี่
ทั้งจุฬาทั้งว่าวผี
มันเป็นอะไรว่าวผีนี่
เดี๋ยวเสียดเสียดเพิ่งไป
เออเออเออ
ขึ้นไปให้เด็กน้อยย่าน
เออว่าวผีเนาะ
ว่าว
เออนี่แหละพี่จอนมาอยู่บ้านก็ได้
ของเจ้ามันจูบอยู่ไอ้นี่ของเจ้าจูบอยู่
ก็บางทีจากบางจังว่าก็ได้ย่างนะว่าวแล้วมันดึงมาอยู่
นี่ก็ดึงบ่ได้อยู่เลยนี่เปลี่ยนข้างเลยนี่
แต่มันก็ว่าวกับตัวเท่ากัน
เปลี่ยนข้างเลยนะ
นะเจ็ด
แม่นบ่ของไอ้นี่ก็รุ่นนี้บ่
มันไปทางไหน
มันมาทาง
ไปทั้งพุ่น
โอ้บ่แม่นบ่แม่นเอาไว้ทางนี้ละ
เออเปลี่ยนแล้ว
เอาทางเก่ามันเลยถึงละเอาทางเก่ามัน เพียงแค่เฮา น้าเหลี่ยมมัน
บ่ให้นี่เฮ็ดเข้าให้ใหม่
เอามา เหลี่ยมเวลาเฮ็ดตัวนี้ อันเจ้าสิใส่ดามปีกมันแม่นบ่ แต่ว่าวมันมาทางนี้ บัดนี้เอาปีกข้างนี้สั้นเด้อ มาทางนี้ยาวกว่าจักหน่อย ให้มันแข็งทางนี้ มันสิมาทางนี้
เออ เออ
มันสิ
เข้าใจอยู่บ่
เลื่อนกันจัก
เออ
เลื่อนกันจักนี่ เอามาทางนี้สั้นๆ เอามาทางนี้ยาวๆ นะ เฮาวัดเบิ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่า
บ่ ที่เฮาใส่นี่ เฮาอยากให้มันดึง ให้มันยกขึ้นนะ
อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เห็นบ่ มันย่นนี่ เฮาอยากให้มันยกขึ้น นี่เฮาอยากให้มันยกขึ้นมานี่
พยายามมัน แต่ว่า
เสริมกรงมันบ่
เวลาเฮาเสริมกรงเข้าไปแล้ว
เอาแบบหนักๆ เราเลยนี่
เสริมกรงเข้าไปแล้ว เฮาต้องแล่นลงอีกซะก่อนได้ เพราะว่าบางทีเฮา
เอาให้มันนั่งหั่นนะ
เราบ่ทอกันนะนะ
ของเฮา
มันนั่งตัวนี้นะว่า
แต่เขานั่งมัน
มันนั่ง
มันสิหมุนนะ
เอามึงดู
มันอยากเล่นแอว มันเข้านั่งนะ มันจะ
เออ
มันดึงหางออกสองสามวาไว้เมื่อวานนี่
มันจะแข็ง
มันอยากเล่นแอว ตัวนี้
ไป ไป ขออนุญาตไปหน้าด้วยบัดนี้
เอา เอา เอา
ได้การบ่นี่
มื้อแลงเจอกันใหม่ มื้อแลง
พอดีเลย
ฟังเสียงพยาบาล
เออ ฟังเสียง
คันตัวนี้ขึ้นนะ
มันก็มีแต่ช่วงนี้แหละครับ ช่วงไอ้ลมดีๆ นี่แหละ บ้านเฮา
มันดังบ่อยากไล่ได้ตัวแบบนี้นะ
เอาฝากกัน ฝากกดติดตามไว้นะพี่น้อง ช่องบ่าวภูหนุ่มนครนะครับ มื้อแลงเจอกัน
ไปหว่านปุ๋ยจังสิเอาถุงสีชมพูมาให้นี่หลุด
เออ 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 เอาสีชมพูนั่นแหละ
ปุ๋ยนะบ่ได้หว่านทางในปุ๋ยนะมันเป็นสีชมพูนะปุ๋ยนะ
ครับ
ยังบ่ได้หว่าน
เอาว่ามันบางถุงนั่นน่ะ
ว่าหนาอยู่ได้ ผมว่าหนาอยู่
มันบางเบาดี
ว่าบักสีเขียว
เอามื้อแลงเจอกันนะครับ มื้อแลงเจอกัน สมาคมว่าวเฮามื้อแลง
ซื้อได้ 300
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องบ่าวภูหนุ่มนครนะครับ